ขอเป็นอันนี้เป็นภาษาอังกฤษต้องเจอแน่
จ้า
ชื่ออายุส่วนสูงน้ำหนักเป็นภาษาอังกฤษมาลูกมา
นี่ไง
เคยแต่ลืมแล้วฮะ
Hi Hi
สดเอาชื่อภาษาอังกฤษเลยเหรอครับ
ใช่แนะนำเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเคย
โอ้โห
cast แล้วต้องทำให้ได้
อืม
มา
<laughs> ลืม ละ
Hi my name is Nat
Hi my name is ชิรวัฒน์ธนิตศิลวิทย์
ภาษาอังกฤษ
nickname นัทอ่าส่วนสูงหรืออะไรนะ
อะไรล่ะ My height is one hundred เท่าไหร่
High อะไรนะครับ
My height
My height ร้อยเจ็ดสิบห้าก็
one hundred
ตายละ
one
นะ
one hundred seventy five
and my weight
เออฮะ
and my waist sixty eight
กิโลกรัม
อืมกิโลกรัม
อ่าลองพูดติดกันนี่ลูกมา
อ่าฮะ
เฮ้ยไม่ได้พูดนานลืมหมดแล้ว
เอ้ย ต้องแนะนำได้
เอ๊ะอายุอะไรนะ M M M O
age
Hi my name is ชิรวัฒน์ธนิตศิลวิทย์ My nickname นัทอ่า my height one hundred อะไรวะ one hundred twenty five
แล้วมีพูดอันนี้ใส่กล้องด้วยป่ะ
seventy-five
อะไรวะ
ไม่ไม่ one hundred twenty five
and
my weight
อืม
อ่า sixty eight อ่า I'm twenty five
อ้าว
years old
เพิ่งบอกอายุเหรอลูก
ใช่ครับ
อือฮึ
ต้องเป็นชื่ออายุส่วนสูงน้ำหนักก่อนนะมา
ชื่อ
เป็นภาษามาตัวเนี้ยสองอันต่อกันเพื่อที่จะได้ตั้งแก้วน้ำได้ตั้งขวดน้ำได้
อืม
เวลาเล่นสำคัญที่สุด เวลาเขาเรียกหนูมา cast อะเขาไม่ได้อยากให้เล่นหนูเล่นเหมือนกันเป็นตัวเอง
วางตรงกลางอะครับสองอันติดกัน
ใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วย
โอเคตรงนั้นละครับ
ซ้อนกันสิลูก เอาซ้อนสูงดิ อืม
อ๋อ
มา แล้วเอาน้ำตัวเองวาง standby เลยค่ะ
สูงประมาณ
พี่ชาดเปิดทางหน่อยลูก อันนี้ครูถือว่าครูเป็นกล้องนะ พี่เถิบเข้ามาใกล้อีกค่ะ พี่แบงค์ โอเค เราจะ cast แบบยังไม่มีผู้หญิงก่อนนะคะ เล่นเอง เอ่อแบงค์ ผู้หญิงอยู่นี่นะคะ action นะลูก
ใครนัดคนแรกใช่ป่ะ
แบงก์ก่อนก็ได้ครับ
อ้าวเหรอ นึกว่าแบงค์ก่อน
อ๋อเหรออ่ะ
อ่ะ
ก็คือเหมือน cast ปกติอะครับเล่นคนเดียว
ครับทำยังไงบ้างนะฮะ
ผู้หญิงอยู่บล็อกหน้าเยื้องมาทางนี้ขวามือ
ผู้หญิงอยู่ตรง นี้
no no ขึ้นมาข้างหน้า อ่ะลูกใช่
คุณนุชคือกล้องอ่าคุณนุชลองบอกนี่คือกล้อง
ตรงนี้ลูก ตรงนี้คือผู้หญิงยืน
ครับ
action นัดเดินมาจากเข้า scene มาจากเข้ามาเข้า frame มาทางกลางนะ เดินมา แล้วเหมือน react กับผู้หญิง
ผ่านผ่านหน้าผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วเหมือนแบบ react กับผู้หญิงหน่อยแบบ อืมคนนี้น่ารักดีเนาะแล้วก็แบบเหมือนเราร้อนๆอ่ะ เพลียๆอ่าเห็นอันนี้วางอยู่พอดี เปิด ดื่ม จบ มา
เหมือนจะง่ายนะ
ไม่มีสคริปต์เลยง่ายจะตาย
ยากนะ
พร้อม and action อืม น่ารักอ่ะ <laughs> ยังเล่นไม่เสร็จเลย
เออ
casting ยังไม่ cut เลยลูกอ่าใจเย็น
ตาตามันหลุดตั้งแต่แรกแล้ว
ครูจะให้หนูเล่นตอนส่งอันนั้นอะตอนเหมือนส่งกับผู้หญิงนิดนึงมันเป็นกิมมิคก็รอเล่นกับเสียงครูเอาและคิดว่าเป็น
อืม
ครับ
เสียงแบบ
มาถึงตอนดื่มแล้วใช่ไหมครับ
พอดื่มเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บหันมามองผู้หญิงผู้หญิงก็จะแบบสิโอ๊ยน่ารักอ่ะ เพื่อครูจะดู react หนูกับผู้หญิงก่อน ว่ามันทำให้เกิดเคมีหรือเปล่ามันน่ารักหรือเปล่าแล้วมันทำให้โฆษณาน้ำอันเนี้ย มันดีขึ้นมา
เวลา casting เราจะเล่นคนเดียวแต่จะมีคน
อืม
cast เนี่ยซึ่งเขาจะบิวบทเราคอยเขาจะช่วยเขาจะพูดอะไรไปก็แล้วแต่คือเรารับ react คือเราก็ต้องเล่นเหมือนไม่ได้ยินเขาแต่เขาก็จะช่วยบิวเราไปเรื่อยๆเออ
หรือบางงานก็จะมีคนเล่นด้วยแต่นี่ครูให้เล่นแบบยังไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะอีกทีลูกเออนัดตอนจังหวะที่หนูแบบเล่นมองผู้หญิงนั้นครูไม่เอาดีกว่าเอาเป็นงี้หนูเดินแบบร้อนแบบเหนื่อยมาเลยเดินแบบเหนื่อยไม่ต้อง react กับผู้หญิงอะไรเลยนะเสร็จมาเจอน้ำเลยพอเจอน้ำเสร็จแล้วเหมือนแบบพอกินเสร็จอู้อ่ะสดชื่นแล้วเกิดได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนเดี๋ยวครูส่งเสียงผู้หญิงให้แบบ
กินปึ๊บ
ครับ
หุยหล่อ
แล้วก็มองมาทางนี้
แล้วเราถึงหันมาหันมา
ค่อยหันไป
react กับผู้หญิงแล้วก็เล่นตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยแบบ
เออแล้วค่อย
โอเค
แล้วก็หันกับกล้องใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อครูว่าไม่ต้องแบบบิดมาเยอะอะเหมือนแค่แบบ เงยเงยหน้ามาเอออย่าให้มันดูแบบ จริงเกินแบบพยายาม present อะไรเงี้ยพร้อม and action อืม เอ้ย หล่อจังเลยค่ะ โทษนะคะ น่ารักอ่ะ อืม เฮ้
เอ้ย
อ่า พี่นัทไอ้นี่ไม่ดีอย่างเดียวอันเดียวเลยนะ
ครับ
กินเสร็จแล้วแบบ
อ๋อไอแอ
น้ำดื่มหมด ถ้าไม่ใช่น้ำสีดำมันจะไม่แบบจะไม่อ้าจะแค่แบบสดชื่นแบบ
อ๋อไม่เอาแอร์ ครับ
แค่นี้อ่ะ ไม่ต้องอ้านะลูกนะเออเหมือนแบบประมาณเนี้ย อ่ะโอเคโอเคป่ะเดี๋ยวครูจะดูว่าตัวแสดงคนไหนจะได้เล่นนะคะป่ะคนต่อไปพี่แบงค์ป่ะ
เดี๋ยวจะมีคนเข้ารอบ
ใช่ เออเป็นคนดีจริงๆ พร้อม and action
ไปแล้วเลขน้ำสายไปแล้วต่อห้าแล้วไป
เด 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 ฮะ ฮะ เฮ้ย ใส่แต่งตัวหล่อด้วย
ใครๆก็บินได้
โอเค ตายแล้วครูครูคัดเร็วไปหน่อยต้องเล่นอีกนิดนึงเออ มา ป่ะ ตาลไปลูก พี่นัทแย่งตลอดเลย พร้อม and action ป่ะ อ่าดี มาขับขับชิวๆไว้ลูกชิวๆไว้ก่อนตอนต้นๆอย่าเพิ่งเล่นเยอะเดี๋ยวเราค่อยเล่นเยอะตอนหลังเออ
เริ่ม present
ดี
เปิดวิทยุ
ดี เปิดวิทยุหน่อยดีกว่าเพลงกำลังชิลเฮ้ยพวกพวกแกเลยเว้ยอ่า ดีดียิ้มยิ้มไว้ดีชุบเอวดีว้า ดีเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อย เลี้ยวซ้ายหน่อยเออดี ระวังมือบังหน้านะเลี้ยวขวา ชุบชุบชุบอ่าต่อไปขับอย่างมีความสุขกับเพื่อนๆค่ะป่ะ เออดีดีชิวๆไว้ลูกมือขยับนิดหน่อยเออเหมือนขับจริงดีดีดี และมองตรงไว้นะ นี่แหละที่ผมเลือกโอ้พิคันโดเกียร์ แค่คัดดี นี่พอนี่เรียกว่าพอดีกำลังพอดี
วิทยุโบราณมากยังหมุนอยู่เลยอะ
ป่ะ พี่ตาลป่ะ ป่ะ เอิญขับจาก